สวัสดีครับกับผมนายปกราชเจริญคง รหัส หกหกหนึ่งหนึ่งสี่ศูนย์หนึ่งเก้า นะครับ คลิปวิดีโอนี้เป็นส่วนหนึ่งของวิชาฝึกปฏิบัติงานวิชาชีพ สอง นะครับ สำหรับโรงเรียนที่ผมได้ไปฝึกประสบการณ์ คือโรงเรียนสตรีปากพนัง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษานครศรีธรรมราช เปิดระดับชั้นที่เปิดสอนคือมัธยมปีที่หนึ่งถึงปีที่หกนะครับ ที่อำเภอปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราช ความประทับใจแรกนะครับ คือการต้อนรับเป็นอย่างดีจากรองผู้อำนวยการและผู้อำนวยการโรงเรียนในวันแรกที่ได้ไปฝึกปฏิบัติงาน เมื่อไปยื่นเอกสารหลักฐานเรียบร้อย ได้รับการปฐมนิเทศจากรองผู้อำนวยการและผู้อำนวยการ บอกท่านรองแล้วก็ผู้อำนวยการเนี่ยได้บอกขั้นตอนว่าจะได้ทำภารกิจอะไรบ้าง หลังจากนั้นก็จะได้ไปพบปะกับครูพี่เลี้ยงครับผม ครับสำหรับความประทับใจต่อมาก็คือครูพี่เลี้ยงครับผม ครูพี่เลี้ยงของผมใจดีมากๆ เป็นกันเองกับผมมากๆ แล้วก็เป็นผมก็เคยเรียนกับท่านมาก่อนนะครับ <laughs> เป็นศิษย์เก่า ครูพี่เลี้ยงเนี่ยดูแลผมอย่างดี ส่วนตัวกับผมเองได้เรียนรู้หลายๆอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นการควบคุมชั้นเรียนให้ดีให้นักเรียนอยู่ในสภาวะที่เรียบร้อย ได้รู้เทคนิคการคุมชั้นเรียนกับนักเรียนหลายๆประเภทนะครับผม แล้วก็ได้ฝึกในการทำงาน อย่างเช่นอาจจะเป็นการตรวจการบ้าน การออกแบบข้อสอบ หรือการยื่นเอกสาร ซึ่งผมได้ช่วยช่วยเหลือครูพี่เลี้ยง แล้วก็เป็นการฝึกประสบการณ์ไปในตัวนะครับผม นอกจากนี้อีกหนึ่งในความประทับใจ คือผมได้ได้ซ้อมนักเรียนที่จะไปแข่งกิจกรรมวิชาการ ก็จะมีนักเรียนที่ไปแข่งสกิทนะแสดงละครสั้น มี impromptu speech แล้วก็ pictorial writing ด้วยนะครับผม
แต่การฝึกประสบการณ์จากของจริง อาจจะไม่ได้เพอร์เฟคเสมอไปเสียทุกอย่าง ในช่วงวันที่ สิบเก้า ยี่สิบ พฤศจิกายน ที่อำเภอปากพนัง มีเหตุการณ์ฝนตกหนักในหลายพื้นที่ และมีน้ำท่วมสูง ทำให้ในวันที่ฝึกประสบการณ์วันสุดท้าย เป็นที่น่าเสียดายที่ไม่ได้สอนนักเรียนต่อ การที่ได้ฝึกประสบการณ์ที่โรงเรียนสตรีปากพนัง นับว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีมาก ถึงแม้จะไม่ได้เพอร์เฟคไปเสียทุกอย่าง แต่เป็นประสบการณ์ที่ไม่น่าลืมอย่างแน่นอนครับ สำหรับภายในคลิปวิดีโอนี้ สวัสดีครับ